นอนไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ทั้งลมทั้งฝน
พายุเข้าค่ะทุกคน สงสารต้นไม้มากเลย ไม่รู้จะเอาตรงไหน ดู พังหมด โอ้ย พายุเข้าจ้าทุกคนเอ่ย ดูน่าสงสารต้นไม้จังเลย ไม่เหลือเลย บอนพังพังพัง น่าสงสาร พายุ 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 ดูต้นบอนน่าสงสารมากเลย โอ้ สงสัยไม่เอาไว้ไม่ได้แล้วค่ะทุกคนตรงนี้ แดดฝนลม 100% อย่าว่าแต่ 100% ในล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะทุกคน ลมแรงมาก สงสารบอนจังเลย จะถึงเช้าไหมเนาะ จะถึงเช้าไหมอ่ะ จะทนแรงลมได้ไหม จะทนแรงลมได้ไหม โอ้โห น่าสงสารมากเลยทุกคน พายุเข้า หมด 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 หมด
จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ได้แต่ยืนแนม จักสิหยิบต้นใด จักสิจับต้นใด มันหลายหลายเกิน <laughs> ข้างล่างก็บอนกระดาษด่าง โอ้ย สารพัดสารเพจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งความเสียหายเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย ได้แต่ยืนแนมอยู่ห่างๆ จักสิเฮ็ดจั่งใด จักสิจับต้นใดเข้ามา จับต้นนั้นก็สิเหลือต้นนี้ จับต้นนี้ก็สิเหลือต้นนั้น มันหลายหลายจ้ะ เดี๋ยวเราสิท่าเบิ่งความเสียหายเนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่นว่ามันสิเป็นจั่งใด สงสัยจะขายบ่ได้ละมั้งนี่ ถ้าขายสงสัยจะได้แจกฟรีละมั้งนี่พี่น้อง ปักหมุดไว้เด้อ ผู้ใดจะได้ของฟรี <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่น <laughs> สิเบิ่งความเสียหาย มันเสียหายหลายปานใด สงสัยสิได้แจกฟรี FC เฮาละมั้งนี่ <laughs> มันหลายหลายเด้อจ้ะ มีแต่กอใหญ่ๆ แหม เฮาโลด โอ้ยเนาะ <laughs> จักสิเฮ็ดจั่งใด ได้แต่ยืนแนมอยู่ห่างๆ จ้ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นสิพามาเบิ่งความเสียหายเด้อพี่น้อง บ่จักต้นกล้วยบ่จักต้นนั่นหน้ากากฟาโรห์ทั้งบอนสารพัดบอนเด้อ <laughs> เบิ่งดูพายุเข้าค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ ลมมันก็จะมาจากทะเลจอมเทียนเนาะมันก็จะมาบ้านเราเต็มๆเลย เบิ่งขนาดต้นมะม่วงต้นนี้ก็ยังสงสัยสิโค่นแล้วจ้ะทุกคน ดูนะคะทุกคน คือแบบ ดูค่ะ โอ้ยบ่เห็นบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะมันมืดหลายจ้ะ พายุเข้าจ้า รอดูความเสียหายพรุ่งนี้เด้อทั้งหน้ากากฟาโรห์ทั้งบอนกระดาษด่าง คือแบบ พายุเข้าหนักหนักหนาสาหัส สาหัสสากรรจ์จ้ะหน้ากากฟาโรห์เราก็คอตกคอหักตะซ้อแตะแซะอยู่เนาะ โอ้ย นี่แหละเขาเรียกว่าแดดฝนลม 100% <laughs> มัน 100% เด้อพี่น้องมันเป็นล้านเปอร์เซ็นต์แล้วจ้ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งความเสียหายมื้ออื่นเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว สงสัยต้องทำแสแลมขึ้นแล้วค่ะทุกคน สงสัยสิเอาแสแลมขึ้นแล้วจ้ะ นะ ดู บอนของเรา คือแบบ ลมแรงมากๆ ขนาดบอนใบใหญ่ๆยังต้านทานไม่ไหวอะค่ะทุกคน หน้ากากฟาโรห์เราก็คอพับคอเงียงค่ะ แต่ที่ตน <laughs> น่าสงสารต้นไม้ค่ะทุกคน ดู ไม่รู้จะเอาตรงไหน ไม่รู้จะ โอ้ย หมดคำบรรยายค่ะทุกคนทั้งฝนทั้งลมเนาะ หมดคำบรรยาย เหรอ เดี๋ยวรอดูความเสียหายมื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะ